โดนแล้วพี่น้อง ใส่สวยอยู่เด้นี่ <coughs> เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องสไตล์อีสานบ้านนาคือเก่าเนาะ มาพ้อกันยามมื้อเช้าพี่น้อง มาใส่เบ็ดไว้ เดี๋ยวสิพามายาม ว่าสิมีโตกินบ่ บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง พระอาทิตย์กำลังสิขึ้น เดี๋ยวไปยามกันเลย หลังแรกของเรา คือเงียบๆ พี่น้อง อุ้ย โดน โดนพี่น้อง เอาพี่น้อง เต่า เต่าถืกเบ็ดมึงแน่น่ะ อุ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ บาดนี่ เห็นบ่พี่น้อง เอา ใส่เหยื่อบักหอยมันคือกินลงคอเลย เดี๋ยวจะมึงให้พ่อลาวปลดเนาะ ตายแล้ว โอ้ย มึงเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวสิมึงให้พ่อลาวปลดเอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวไปยามหลังต่อไปกัน เมื่อคืนก็มาอยู่เนาะพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง หลังนี้ก็ไม่โดน ใส่เลี้ยงกันเลยพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถืก โอ้ย หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้อง เหยื่อยังคือเก่า เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อนเนาะ อุ้ย หลังนี้โดนแล้วพี่น้อง อิหยังล่ะถืก เอี่ยนบ่หรือปลา โอ้ย ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ อุ้ย ถืกตั้งแต่เมื่อคืนพุ้นนี่ โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ตัวบักใหญ่นึง ไซส์เดียวกันกับเมื่อคืนเลย กินเหยื่อฮวก หมานแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเสียไป เอาไปตั้งโขกก่อนเนาะพี่น้อง เห็นบ่ หลังนี้ก็บ่โดน คือหล่อนเบิดทุกหลัง อันนี้เหยื่อบ่พอ ใส่เป็นเหยื่อหอยนะพี่น้อง เงียบกิ๊บ หลังนี้ก็หล่อน หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง เบิดละ เบ็ดใส่บ่หลาย เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงส่ำนี่ล่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสไตล์อีสานบ้านนาเด้อพี่น้อง